กลับเข้าสู่เวที Komchadluek กรุงเทพของเราเรากำหนดนะครับ เวทีเสวนาครับเพื่อที่จะกำหนดอนาคตกรุงเทพมหานครของเรานะครับกำลังชมถ่ายทอดสดทางสถานี Komchadluek tv นะครับแล้วก็อยู่กับผู้สมัครอิสระนะครับที่มาร่วมประชันวิสัยทัศน์ประชันนโยบายกันในวันนี้นะครับสำหรับในช่วงที่ 2 เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของนโยบายรองๆนะครับที่เราจะทำหากได้เป็นผู้ว่ากทมครับ
ครับก็จริงๆแล้วก็เมื่อสักครู่คุณธรณีได้พูดถึงเรื่องปัญหาจราจรนะครับเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่านะครับปัญหาจราจรนี่มีหลายอย่างนะครับในเรื่องของที่จอดรถในเรื่องของรถที่มันมากไปในเรื่องของทางแยกจุดตัดจุดเสี่ยงคอขวดอะไรต่างๆนะครับทางคุณธรณีมีแนวคิดในการที่จะแก้ไขปัญหาของคนกรุงเทพยังไงครับเชิญครับ
ภายใน3 นาทีเนี่ยคุณธรณีก็จะขออนุญาตว่าแค่นี้ก็แล้วกันว่า จัดรถรับส่งเนี่ยนะคะ ตามเหนือใต้ออกตกอย่างที่ตะกี้กราบเรียนแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยคือรายละเอียดคุณธรณีจะไม่ขอพูดหรอกค่ะเพราะว่ามันจะต้องเอามาคิดกัน
ครับ
ต้องเอาทุกๆฝ่ายเอามา
ครับ ก็ลักษณะจะเป็นทีมงานที่เข้ามาทำ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
นะคะต่อไปคุณธรณีจะขออนุญาตเสนอเต็นท์อาหารกลางวันพร้อมน้ำดื่มสะอาดแต่ไม่ฟรีนะคะ
อืม ครับ
นโยบายคุณธรณีเนี่ยไม่มีอะไรฟรีนะคะแต่ว่าราคา10 บาทตั้งเป็นตุ๊กตาไว้แล้วก็ทุกคนก็ที่อยากจะมาทานที่เต็นท์อาหารกลางวันของกทมร่วมกับบริษัทต่างๆและผู้ใจบุญเนี่ยนะคะเอาอาหารมาในราคา10
ครับ
บาทเอาจานช้อนส้อมแก้วน้ำของตนเองมานะคะ แล้วก็จะไม่มีไกลค่ะเราจะขอเปิดพื้นที่ของราชการนะคะที่ติดป้ายไว้ว่าเขตห่วงห้ามแม้แต่ทหารอันนั้นก็เขตห่วงห้ามอันนี้ก็เขตห้ามเข้าแต่มันเป็นภาษีของราษฎรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจะขอเปิดใช้พื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะเปิดเต็นท์อาหารกลางวันในราคา10
ครับ
บาทนี่ตั้งเป็นตุ๊กตาแล้วก็ทางเดินทางเท้าเนี่ยจะไม่ให้มีขายแล้วนะคะแต่เราจะต้องใช้เมตตาจิตก็แม่ค้าแม่ขายพวกนั้นแหละค่ะที่อยู่ในท้องที่นั้นๆเราก็จะให้เขาเนี่ยนะคะมาทำอาหารนะคะแล้วก็มารองรับแล้วก็เราเก็บสตังค์ทั้งหมดแล้วก็ชุมชนพื้นที่คนในพื้นที่กรรมการพื้นที่ดูแลกันเองนะคะท้องที่ไหนก็ดูแลกันเองแล้วก็คุณธรณีไป
ก็คือ ครับ อืม
สัมภาษณ์ที่ตรงอะไรสถานีสปริงนิวส์เนี่ยก็มี ผู้คน ถามเข้ามาบอกว่าแล้วจะรักษาความปลอดภัยของคนเดินเท้ายังไง
ครับ
คุณธรณีก็คิดแวบขึ้นมาได้เลยว่าทหารเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยชอบรบแล้วใช่ไหมคะเขาอยากจะให้เจรจาสันติกันเพราะฉะนั้นคุณธรณีก็บอกว่างั้นเอาทหารเนี่ยนะคะมาสอนวิชาป้องกันตัวเองฝึกคาราเต้อะไรต่ออะไรให้ประชาชนเปิดพื้นที่เลยนะคะแล้วก็แต่ก็ไม่ฟรีนะคะก็ผู้ที่จะมาฝึกเนี่ยก็อาจจะคอร์สหนึ่ง2
อืม
เดือนหรือว่าเดือนหนึ่ง3 เดือนก็คอร์สหนึ่งก็อาจจะ50 บาทแล้วก็ทหารก็จะ เอากลายมาเป็นสวัสดิการอะไรก็ตามเนี่ยนะคะคือเงินคือคุณธรณีไม่นิยมการให้อะไรฟรีๆนะคะก็อย่างน้อยที่สุดก็จะต้องมีการ
ครับ
เก็บสตังค์แล้วก็พื้นที่สีเขียวเนี่ยนะคะคุณธรณีก็ เสนอว่า ไม้ประดับ แล้วก็ไม้บริโภคเนี่ยดอกไม้บริโภคใบที่ใช้บริโภคได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้ไม่ว่า ดอกไม้ใบไม้เนี่ยก็เป็นที่ค้นพบกันว่าหลายอย่างเนี่ยรับประทานได้แล้วก็จะ
ครับ
ปลอดสารพิษ นะคะกทมก็จะเข้าไปร่วมอย่างเช่นอยากจะให้ความรู้จากท่านพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นต้นหรือว่าสันติอโศกเนี่ยเขามีแนวนโยบายที่เอาขยะมาทำปุ๋ยก็เป็นจุลินทรีย์ไม่มีเคมีนะคะคือทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียกว่าเราจะต้องมาช่วยกันร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็จะไม่มีเมกะโปรเจกต์อีกต่อไปแล้วนะคะที่ทำทิ้งไว้เขละขละเนี่ยก็จะต้องเอามาสางให้หมดนะคะไม่มีการกู้เงินอีกต่อไปแล้วทุกวันนี้กู้กู้กู้และโกงโกงโกงเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าประชาชนยังหลับไม่รู้คูไม่เห็นเนี่ยนะคะก็ประเทศชาติของเรามันเละแล้วมันร่มจมแล้วเพราะฉะนั้นก็ยังไงคะไวน์ขวดละแสนเหลืออยู่กี่รังก็เอาไปไม่ได้
ครับ อืม
ตำแหน่งยังคาอยู่เนี่ยนะคะก็ไปซะแล้ว
ครับ
มามือเปล่าไปมือเปล่ามาร่วมกันทำดีให้กับประเทศชาติเลิกคิดคดโกงซะและใครก็คิดที่คิดคดโกงแล้วคุณเปลี่ยนใจซะก่อนที่ลมหายใจคุณจะหมดไปเถอะค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับคุณธีรณีฤทธิธรรมรงค์ครับ
ครับกรณ ของ ครับก็เป็นของฟรีแต่ราคาถูก
ครับ
นะครับไม่ฟรีไม่ฟรี
ไม่ประชานิยม
ไม่ฟรีแต่ราคาถูกนะครับแต่ว่าสิ่งที่คนอยากถามก็คือว่างบประมาณนะครับที่จะมาชดเชยในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีทางกทมจะต้องตั้งงบประมาณเข้ามา
ฮะ
คือกทมไม่จำเป็นจะต้องตั้งงบแต่ผู้เดียวนะคะบริษัทที่อยู่ในเขตค่ะบริษัทใหญ่ๆก็
ครับ เข้ามาสนับสนุน
เขาอยากจะทำบุญเขาอยากจะทำบุญเขาอยากจะ
ครับ
เป็นผู้ใจบุญเขาก็ตั้งเต็นท์ร่วมกับกทมเลยค่ะตั้งป้ายเขาเลยค่ะจะเป็นปัจเจกะคือคนเดียวหรือว่าจะตั้งเป็นกลุ่มรวมบริษัทก็ได้นะคะก็นี่ก็เท่ากับเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งไม่ต้องไปทำบุญไกลหรอกค่ะก็ทำบุญอยู่ในชุมชนอยู่ในเขตบ้านของตนเองนั่นแหละค่ะไม่จำเป็นต้องกทมจะเอางบของกทมเท่านั้นก็มาร่วมกันคือเรียกว่าคนไทยใจบุญนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับปัญหาหาบเร่แผงลอยที่คุณธรณีบอกว่าอาจจะต้องนำมาจัดระเบียบใหม่ในการที่จะให้ขายในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็มาจัดระเบียบให้มันดูภูมิทัศน์ดีขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับบางส่วนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยเขาอาจจะไม่ยอมเพราะว่าบางส่วนมันก็มีกลุ่มอิทธิพลบางส่วนก็มีเรื่องปัญหา ใต้โต๊ะอะไรกันบ้างอันนี้จะแก้ปัญหาไง
อันนี้เนี่ยนะคะเป็นที่ชัดเจนเลยนะคะว่าเทศกิจ
ครับ
ร่วมกับ จราจรท้องที่นะคะยอมให้ขายดูอย่างพื้นที่สีลมสิคะ
ครับ อืม
แพงแค่ไหนแม่ค้าแม่ขายมาขายก๋วยเตี๋ยวชามละ50 บาท40 บาทหรือขายเสื้อผ้าราคาถูกได้มันก็เป็นเรื่องของเทศกิจบวกกับตำรวจพื้นที่ที่ยอม
ครับ
ต่อไปนี้เราจะไม่ยอมแต่เราจะดูแลเขานะคะเราจะมีเขตพื้นที่ให้เช่าแล้วก็เราจะไม่ให้อยู่บน
อืม
ท้องอยู่บนฟุตบาทแล้วล่ะค่ะเราจะจัดพื้นที่ให้เขาที่เราขอเขตราชการให้เขาเปิดพื้นที่ราชการของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะเอาพวกแม่ค้ามาขายเหล่านี้นะคะเอาไปเข้าอยู่ในพื้นที่ที่ถูกจัดไว้
อืม
ฟุตบาทเนี่ยก็จะต้องเป็นทางเดินได้อย่างสะดวกสบายนะคะแล้วก็จะไม่ให้มี ถุงขยะเนี่ยมากองไว้นะคะในคอนโดของคุณธรณีเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ ผู้ที่อยู่ในคอนโดเนี่ยเห็นพนักงานทำความสะอาดเนี่ยเขาเอาขยะไปขายเนี่ยนะคะโอ้โหได้กันรายได้พิเศษเนี่ยเดือนหนึ่งคนละ 2-3 พันบาทแต่ละเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในทุกพื้นที่เนี่ยก็แยกขยะโดยที่เราจะเอาผู้ที่ว่างงานเนี่ยนะคะเอามาฝึกงานนะคะแล้วก็ให้ความรู้เขาแล้วก็มาช่วยกันแยกขยะทุกงานทุกชั่วโมงทุกนาทีเนี่ยจะ
อืมครับ
มีรายได้ให้ค่ะจะไม่มีที่จะมาว่างงานกันแล้ว
ครับ ครับเอาละครับขอบพระคุณคุณธรณีอีกครั้งครับขอบพระคุณครับต่อกันที่อีกท่านหนึ่งเลยนะครับคุณณัฐดนัย
ครับ ครับ ครับ
ภูเบศรอรรถวิทย์ครับหมายเลข7ครับนโยบายรองครับเชิญเลยครับ
ครับวันนี้นะครับ ถ้าเราได้ดูสื่อนะครับ จะเห็นว่าเด็กก็ดีสตรีก็ดี ถูกทำร้ายนะครับไม่ว่าเป็นผู้ใหญ่ทำร้ายหรือผู้ชายทำร้าย นะครับเมื่อ วันสองวันนี้ก็มีนะครับผู้ชายชกต่อยสุภาพสตรีซึ่งแค่ขับรถหรือแม้แต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่โหดร้ายและรุนแรงสำหรับประเทศไทยนะครับภาพเหล่านี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนในอดีตวันนี้เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยผมว่า ขาดธรรมะขาดศีลธรรมแล้วก็ขาด วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยไปแล้วนะครับในอดีตเนี่ยเราไม่เคยเห็นเรื่องราวเหล่านี้แต่วันนี้เนี่ยเด็กสตรีถูกทำร้ายโดยที่ว่า
ครับ
มันดูมันป่าเถื่อนแล้วก็โหดร้ายเกินกว่าที่ผู้ชายอย่างผมเนี่ยเห็นแล้วจะรับได้ด้วยนะครับว่ามันไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น
อืม
ครับ
จริงๆทุกเรื่องเนี่ยมันสามารถคุยกันได้นะครับแต่วันนี้กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าเด็กก็ดีผู้ใหญ่เหล่านี้ขาดเรื่องของความรู้การศึกษาผมเองนั้นก็มีนโยบายนะครับเรื่องของความรู้เรื่องการศึกษาเราจะทำให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นคลังปัญญาของประชาชนได้นะครับโดยเฉพาะ50เขตจะต้องมีนโยบายเหล่านี้นะครับทุกๆ50เขต
อืม
เรื่องการจราจรวันนี้เนี่ย รถมีมากกว่าถนนนะครับโดยเฉพาะ รถ 100,000 บาทที่ลดหย่อนภาษีออกมาจำนวนมากทำให้วิ่งกันการจราจรติดขัดวันนี้นะครับเราต้องลดจำนวนรถลงนะครับเพื่อให้มัน balance กับท้องถนน ผมนะครับ50เขตของกทมจะมีพนักงานเขตทั้งหมดประมาณ 100,000 คนเราจะเอารถรับส่งคนเหล่านี้อย่างน้อยสัก 50-70% ขึ้นรถบัสนะครับเหมือนกับรถพนักงานบริษัทเพื่อจะนำไปส่งยังที่ทำงานแล้วก็รับกลับในช่วงเวลาที่เช้ากว่าปกติหรือแม้จะแบ่งปันประชาชนนะครับให้ไปเช้าได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มาสายส่วนหนึ่งวันนี้คนกรุงเทพเนี่ยตื่นสายแล้วมักจะออกทำงานพร้อมๆกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการจราจรในช่วง8 โมงเนี่ยจะติดขัดมากๆเลยวันนี้เราต้องแบ่งคนหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับให้มาเช้า นะให้ขยันกว่าปกติและอาจจะกลับเร็วกว่าปกติผมเชื่อมั่นว่าการจราจรจะดีขึ้นและคนส่วนหนึ่งนะครับต้องถูกนำพาไปยัง
อืม
รถไฟฟ้าให้เขาได้สะดวกเดินทางไปขึ้นรถไฟฟ้าสะดวกเดินทางกลับสะดวก
อืม
ผมเชื่อแน่ว่าการจราจรจะดีขึ้น
ครับ
ทุกทางแยกนะครับเลี้ยวซ้ายได้ผ่านตลอดทุกทางแยกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นมุม 90 องศา
ครับ
ผมจะตัดให้เป็น 45 องศาเพื่อรถเลี้ยวซ้ายออกจากซอยเลี้ยวซ้ายตามสี่แยกได้ตลอดผมเชื่อมั่นว่าการจราจรน่าจะดีกว่านี้แน่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเลือกเบอร์ 7 ผมคิดว่าผมมีประสบการณ์สามารถนำมาใช้ได้นะครับผม
ครับ
อืมครับ
ครับคุณณัฐดนัยฮะการแก้ไข ปัญหาจราจรอย่าง 90 องศาให้เหลือ 45 องศาอันนี้เราต้องไปแก้ผังเมืองด้วยไหม
ไม่ต้องครับเพราะว่าเวลานี้นะครับทุกๆซอยเนี่ยมันเป็นฟุตบาท
ครับ
จะเห็นได้ว่ามันเป็นมุม 90 องศา
อืม
ผมก็จะผ่าให้เป็น 45 เพื่อให้รถเลี้ยวซ้ายผมเชื่อแน่ว่าทุกๆท่านนะครับที่ขับรถจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะต้องเคยปีนเกาะมุมแน่นอน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
ยางรถเสียยางแตกบ้างทุกคันเคยแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ไม่ได้เลี้ยวซ้ายออกก็ไม่ได้
อืม ครับ
วันนี้ถ้าปาดมุม 45 องศาเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าการจราจรดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับ
อืมครับขอบคุณครับคุณณัฐดนัยภูเบศรอรรถวิทย์ครับหมายเลข7ครับ ครับเราจะไปต่อกันอีกผู้สมัครอีกหมายเลขหนึ่งนะครับคุณสันหพจน์ครับคุณสันหพจน์สุขศรีเมืองนะครับหมายเลข6ครับเชิญเลยครับ
ครับสำหรับนโยบายหลักนะครับที่จะทำก็ที่ให้ง่ายต่อการจดจำก็มี4นโยบายหลักนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
จัดการปัญหาจราจรอย่างเร่งด่วนนะครับ2ทลายกำแพงบ้าน3อาชีวะจัดให้4ตั้งสภากทมฝ่ายประสานงานตรงสู่ชุมชนนะครับและแฝงด้วยอีก2นโยบายหลักนะครับเบ็ดเสร็จก็6นโยบายหลักที่แฝงด้วยนโยบายย่อยนะครับที่จะอยู่ในนี้นะครับก็คือ ตั้งสร้างสวนสาธารณะคร่อมคลองแสนแสบกับลานกีฬาคู่กันลอยฟ้านะครับแล้วก็น้ำดีไล่น้ำเสียนะครับส่วนวันนี้ผมขอที่จะต้องทำเร่งด่วนคือมะเร็งร้ายของคนกรุงเทพครับก็คือจัดการปัญหาจราจรอย่างเร่งด่วนนะครับนั่นวิธีการทำของผมนะครับชัดเจนทุกๆนโยบายในเว็บไซต์สารพจน์ .com นะครับหนึ่งก็คือว่าจากหลักสถิติที่นักศึกษานะครับที่ไปเก็บสถิติกันนะครับตามแยกต่างๆนะครับผมจบวิศวกรรมศาสตร์นะครับจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับผมจบด้านนี้มาโดยตรงครับสาขาเทคโนโลยีขนถ่ายวัสดุนะครับ
ครับ
มีการลำเลียงมีการโลจิสติกที่ผมต้องเรียนนะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการกับข้อมูลนะครับผมไม่ทราบว่าที่ผ่านมาบริหารกันยังไงนะครับใช้หลักสถิติตรงนี้ไม่เป็นหรือยังไงครับปรับทางแยกให้เหมาะสมเงี้ยครับนะครับสิ่งที่เราต้องทำตรงนั้นพอได้ตรงนั้นเสร็จนะครับก็เหมือนกับการรักษาเด็กเลือที่เริ่มเป็นไข้อะครับเช็ดตัวก่อนนะครับถัดมานะครับถ้ามันคือจริงๆมันไม่ดีขึ้นแน่นอนนะครับเราก็จะทำนโยบายถัดไปก็คือว่าจำกัดปริมาณแท็กซี่ซึ่งทำได้ทันทีเหมือนกันภายใน 60 วันนะครับแล้วก็ยกเลิกรถ
ครับ
รถร่วมบริการนะครับ
ครับ
ฟ้าขาวนะครับหากเขาหมดสัมปทานนะครับแต่ตรงนี้บังเอิญมันจะขึ้นอยู่กับสังกัดของคมนาคม
ครับ
ก็คือขสมก.ตรงนี้ต้องขอความร่วมมือกันครับเพราะว่าการแก้ไขปัญหาจราจรอย่างเร่งด่วนนะครับต้องแก้แบบบูรณาการนะครับผู้ว่าอำนาจผู้ว่าเองยังไม่ครอบคลุมเพียงพอนะครับในส่วนของขสมก.ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรซึ่งไม่ครอบคลุมนะครับตรงนี้มันจำเป็นครับจำเป็นต้องอยู่ในมือผู้ว่าเพราะว่าหลายท่านเขามองว่าถ้าจราจรจะให้หายติดขัดก็จะตำรวจจราจรก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะนั้นจำเป็นต้องดึงเข้ามาอยู่นะครับในกทม
อืม ครับ ครับ
ในอยู่ในการบริหารของผู้ว่ากทมนะครับหากมันยังไม่ดีขึ้นนะครับตรงนี้นะครับสองข้างทางต้องไม่มีการล้ำเขตจราจรนะครับต้องจับก็คือต้องจับกันจริงๆนะครับแล้วสมัยก่อนเราเคยเห็นใช่ไหมครับท่าน
ครับ
ที่ไอ้เข้ขวางคลองนะครับรถที่จะเลี้ยวซ้ายได้แต่เลี้ยวไม่ได้ติดรถเมล์รถใดก็ตามตรงนี้ต้องจับหนักปรับหนักนะครับนั่นคือการทำให้ติดอย่างลูกโซ่นะครับรถคว้าขาวที่เป็นรถร่วมบริการที่ไม่เคยจอดชิดซ้ายจอดตรงกลางตลอดแล้วทำให้นักศึกษาตายมาตั้งกี่คนแล้วถูกไหมครับแล้วก็ทำให้เป็นรถติดอย่างลูกโซ่
อืม ครับ อืม
ตรงนี้ครับผมยกตัวอย่างสั้นๆเพราะเวลามันจำกัดจริงๆนะครับ 3 นาทีแล้วถ้าหากท่านจะดูรายละเอียดชัดเจนนะครับดีดาโพเขาจัดไว้แล้วดีอันดับหนึ่งเว็บไซต์
ครับ